โอ้จวดเลย โอ้ยหมดเลยทีนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมได้ทุ่นมาใหม่นะครับนะผมก็เลยอยากเอามาทดสอบทดลองลองดูนะครับนะเป็นทุ่นขนนกนะครับนะที่ เพื่อนๆพี่ๆนาๆเห็นนะครับดอกสีออกแดงๆขาวๆนะครับนะสามดอกนี้นะครับ นะที่เห็นอยู่นี้นะครับนะผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ นะผมเลยอยากเอามาทดสอบลองดูนะครับนะวันนี้ทุ่นขนนกนี้นะครับ จะมีอาการยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ ระยะที่ผมตกในวันนี้นะครับ ผมก็จะตกเป็นระยะ 27 นะครับนะเดี๋ยวไปดูอาการทุ่นกันเลยครับ ไป ครับ ลืมมัดสาย safe ครับไปแล้วครับเบ็ดผมครับ <laughs> ลืมใส่สาย safe ไปแล้ว โอ้ย เผลอแป๊บเดียวครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วเบ็ดผมลืมใส่สาย safe ครับ ดึงทัวร์พื้นที่เลย โอ้ยเดี๋ยวตามไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ <laughs> ลืมมัดสาย safe ไปแล้วโอ้ โอ้ย โอ้ยลืมมัดสาย safe ครับนะคันผมดีนะครับที่มันลอยนะครับ มันลอยน้ำถ้าจมน้ำนี่หายเลยนะครับนี่ ตอนนี้มาอีกฝั่งหนึ่งละ วิ่งแล้วครับตอนนี้ ลืมมัดสาย safe ครับไปละ โอ้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เพื่อนๆนะครับ <laughs> ลืมมัดสาย safe <laughs> ไปอย่างเดียวเลยไปแล้ว โอ้ยคันเบ็ดตกน้ำ โอ้ไหลจวนเลยเมื่อกี้ และไม่รู้เป็นปลาอะไรน่าจะปลานิลนะ ไหลจวนเลย และคันเบ็ดผม <laughs> ต้องลอยไปเลย โอ้ นี่ครับ ไหลไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้ามันจมในหายวับเลยนะครับเนี่ย วันนี้ปลาก็ไม่ได้คันเบ็ดก็ลืมมัดสาย จวดเลย เดี๋ยวเราไปรออีกฝั่งหนึ่งดีกว่าครับมันน่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ <laughs> จวดเลยครับตัวนี้คันเบ็ด <laughs> จากอีบอหนึ่งมาอีบอหนึ่งละ โอ้ย น้ำตาจะไหล <laughs> ไปกลางบ่อแล้ว คันเบ็ดนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ระยะ 2.7 ครับนะโดนปลาดึงลงน้ำไปซะงั้นลืมผูกสายเซฟครับ <laughs> ทำยังไงดีเดี๋ยวรอไป <laughs> ลัดอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า โอ้ยต้องรอมันเข้าฝั่งอย่างเดียวเลย ดีแต่คันเบ็ดไม่จมถ้าคันเบ็ดจมเนี่ยหาไม่เจอเลย โอ้ยไปอยู่กลางละ <laughs> เห็นอะไรเนาะบาทนี้ นน <laughs> ยังวิ่งอยู่ครับไม่ยอมหยุด ต้องรอมันเข้าฝั่งครับ วันนี้ปลายังไม่ได้สักตัวเลยนะครับนี่ <laughs> ตัวแรกก็ดึงเบ็ดลงไปเลย รอเข้าฝั่ง รอเข้าฝั่งอย่างเดียวครับตอนนี้ ยังโชคดีคือมันคันเบ็ดเรายังไม่จมน้ำนะครับ ถ้าน้ำมันเข้าไป ในปล่องเบ็ดนะครับมันก็อาจจะทำให้จมได้นะครับ ฉะนั้นสังเกตดูดีๆนะครับมันจมฝั่งไหน โอ้ย วนกลับแล้ววนกลับแล้ว โอ้ดิ่งลงอย่างเดียวเลยครับ พอดีเลยมันวนมาพอดีเลยนะครับ รอดู ช้อนขึ้นได้ไหม เข้ามาเข้ามา หลุดหรือยังเอ่ย จะเข้าฝั่งก็ไม่เข้าฝั่งครับลอยไปอีกแล้วครับ โอ้ยได้คืนไหมเนาะคันเบ็ดเนาะ โอ้จวดเลย โอ้ยหมดเลยทีนี้ โอ้ เสียนอบะนี่ คันเบ็ดตกน้ำเลย โอ้ย ไปแล้วไม่โผล่เลยครับ ทั้งทุ่นทั้งเบ็ดนะครับ ทุ่นเพิ่งซื้อมาใหม่ทุ่นขนนกด้วย จวดเลยครับเมื่อกี้เนี่ย น้ำตาจะไหล เฮ้ยเห็นโผล่อีกฝั่งหนึ่งโผล่อีกฝั่งหนึ่งครับเดี๋ยวผมไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าครับมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับเห็นโผล่ขึ้นแล้วแต่มันดิ่งลงดินครับตอนนี้ ครับวนมาอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ <laughs> ตอนนี้อ้อมสระแล้วตอนนี้ <laughs> จะขึ้นในจังไดเด้ เดี๋ยวรอมันเหนื่อยก่อน มันไม่ยอมเข้าฝั่งนะครับหรือเราช้อนเอาไม่ได้นะครับนะมันก็จะอยู่ริมห่างไปประมาณสัก 3-4 เมตร ก็เลยเอาคันเบ็ดไม่ได้เลย ละ <laughs> ยอดกับพื้นเลยครับตอนนี้ โอ้ย ไม่น่าเลยลืมผูกสายเซฟ ตอนนี้ก็คงจะรอจมอย่างเดียวแล้วครับเบ็ดครับนะน้ำมันก็น่าจะเข้า ไหลเข้าตัวเบ็ดละลำปองเบ็ดละ ไหลไปอีกแล้วครับข้ามฝั่งอีกแล้ว จวดๆเลย โอ้ย วันนี้นะครับตั้งใจจริงว่าจะมาลองทุ่นนะครับแต่บังเอิญลืมผูกสาย save เบ็ดนะครับนะเผลอแป๊บเดียวครับ ปลาดึงเลยครับ ไปละ ไปอีกฝั่งแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินเลาะไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันครับ มาอีกฝั่งหนึ่งครับตอนนี้คันเบ็ดนิ่งแล้วครับไม่รู้ว่าหลุดหรือยัง นะภาวนาว่าขอให้หลุดนะครับ <laughs> จะได้คันเบ็ดคืน ไม่ทันอีกแล้วครับเมื่อกี้จวดไปเรื่อยเลยครับ <laughs> ผมไม่อยากลงน้ำครับเมื่อกี้นี้ โอ้ยจวดไปเลยไม่รู้ไปไหนละ เดี๋ยวตามหาอีกครับกลัวมันหาย ครับตอนนี้เราตามมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับนะตอนนี้ผมจะใช้เบ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ นะตัวนี้นะครับ จะใช้ ข้างหน้ามันผูกตะกร้อนะครับตัวนี้ <laughs> ผมจะใช้ตะกร้อตัวนี้นะครับ เอาไปเกี่ยวมันแต่มันไม่มีเบ็ดนะครับตัวนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะเกี่ยวได้หรือเปล่า ลองดู เมื่อกี้เกี่ยวไม่ได้นะครับ <laughs> ผมหา ตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดมาผูกใส่นะครับ แล้วเราจะเกี่ยวลองดูนะครับ มาลองดูนะครับจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เก็บกู้ขึ้นมาได้ครับ <laughs> ปลอดภัยครับ ได้ทั้งทุ่นแล้วก็คันเบ็ดนะครับ <laughs> ขึ้นมาอย่างปลอดภัย นี่ครับ ทุ่นก็ปลอดภัยเบ็ดก็ปลอดภัยนะครับ นะเป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งนะครับ <laughs> ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับต่อไปผมต้องผูกสาย safe แล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองทุ่นกันต่อดีกว่าครับได้ทุ่นแล้วนะครับยังพอมีเวลาครับ โอเคครับ โอ้โห ขาดเลยครับ โอ้ โอ้โหไม่ใช่ขาดครับเบ็ดหักเลยครับ ดูเบ็ดก่อนครับ เมื่อกี้นี้ครับ วัดไปเมื่อกี้ครับเบ็ดหักเลยครับ นะไม่ได้ตัวครับเมื่อกี้นะครับเบ็ดหักเลยครับนะ วันนี้คงไม่ประสบความสำเร็จแล้วครับนะก็ ลาด้วยภาพนี้เลยกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ